วันนี้นะครับ ยูไลฟ์ได้ออกแบบธุรกิจ pCommerce ระบบตัวแทนจัดจำหน่ายนะครับซึ่งมีอยู่ สอง รูปแบบด้วยกัน มีคำกล่าวว่าคนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกเป็นได้จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเรามีโอกาสในการที่จะออกแบบชีวิตของเราเองได้ วันนี้นะครับยูไลฟ์ได้ออกแบบธุรกิจ pCommerce ระบบตัวแทนจัดจำหน่ายนะครับซึ่งมีอยู่ สอง รูปแบบด้วยกัน ระบบแรกเป็นระบบเราเรียกว่าเป็นระบบ subscription model นะครับระบบจัดจำหน่ายสินค้า สมาชิกรายเดือน ระบบตัวแทนจัดจำหน่ายออนไลน์นะครับซึ่งทั้งสองรูปแบบนี้เนี่ยนะครับทางบริษัทเองเนี่ยได้ออกแบบผลตอบแทนที่คุ้มค่านะครับแล้วก็สามารถสร้างเป็นอาชีพมี career ในการเติบโตธุรกิจได้นะครับท่านสามารถสร้างรายได้เป็นทั้งหลักหมื่น หลักแสนหลักล้านได้นะครับซึ่งรูปแบบของผลตอบแทนเนี่ยจะมีทั้งเงินสดสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับแล้วก็รางวัลชีวิตอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับเราเชื่อนะครับว่าท่านจะได้รับความคุ้มค่านะครับแล้วก็ได้รับประสบการณ์ที่ดีในการทำธุรกิจกับเราในรูปแบบแบบนี้นะครับเพื่อการทำงานที่ครบวงจรนะครับทางบริษัทเองได้พัฒนาแพลตฟอร์มขึ้นมานะครับเรียกว่า pCommerce Platform นะครับซึ่งประกอบด้วยโมดูลต่างๆ ให้เราสามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับได้แก่ People Connect เป็นระบบการเก็บฐานข้อมูลของลูกค้านะครับอย่างครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับเอ่อ Social Connect เป็นระบบการประกอบด้วยเรื่องของคลังคอนเทนต์ต่างๆ ระบบเรื่องของหน้าร้านออนไลน์นะครับให้เราสามารถที่จะแชร์เรื่องราวต่างๆนะครับไปยังผู้บริโภคผู้มุ่งหวังนะครับผ่านเรื่องของ Social Platform อื่นๆได้อย่างครบวงจรเลยทีเดียวนะครับ Commerce Connect นะครับเป็นระบบการซื้อการขายนะครับผ่านทางโลกออนไลน์เอง on-site เองนะครับเราจะมีการเชื่อมต่อข้อมูลเข้าด้วยกันทำให้เราสามารถที่จะเห็น transaction ต่างๆ ในการค้าขายเนี่ยได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ Wealth Connect นะครับเป็นเรื่องของการคำนวณผลตอบแทนอย่างอัตโนมัติทำให้เราสามารถเห็นยอดขายของเราเองได้นะครับว่าผลประกอบการเป็นเท่าไหร่แล้วนะครับมากไปกว่านั้นเลยเนี่ยเรายังมี Business Intelligence Connect นะครับซึ่งเป็นโมดูลในเชิงของการให้เราเนี่ยวิเคราะห์รายงานนะครับผลประกอบของการของเราเนี่ยได้อย่างครบวงจร และที่ขาดไม่ได้เลยคือ Learning Connect นะครับเป็นระบบในการเรียนรู้นะครับทั้งออนไลน์ on-site ให้เรามีความรู้อย่างเป็นมืออาชีพที่มากยิ่งขึ้น วันนี้ ULife นะครับด้วยธุรกิจ pCommerce นะครับยินดีอย่างยิ่งนะครับที่จะสนับสนุนทุกท่านที่ต้องการมีธุรกิจเป็นของตนเองนะครับให้ประสบความสำเร็จและออกแบบชีวิตที่ใช้ได้ สนใจรายละเอียดนะครับเพิ่มเติมติดต่อตามหน้าจอนะครับ